ยิ่งกินข้าวเยอะยิ่งผอมด้วยสี่เคล็ดลับนี้ สี่เคล็ดลับยิ่งกินยิ่งผอม หลายคนมีปัญหากินข้าวเยอะแล้วอ้วนเลยต้องกินน้อยๆ คุณจำไว้เลย มีเคล็ดลับกินเยอะแต่รูปร่างดีกว่าเดิม ทั้งที่กินข้าวเยอะ แถมไขมันในเลือดยังดีขึ้นด้วย แค่สี่เคล็ดลับนี้ถ้าคุณทำตามสุขภาพคุณก็จะดีขึ้นแบบง่ายๆเลยนะครับ ก่อนไปฟังกันอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ ตามไปดู ข้อที่หนึ่งกินข้าวถูกเวลา เพราะร่างกายจะย่อยข้าวได้ดีที่สุดในช่วงเวลาที่ไม่เกินเก้าโมงเช้า ถ้าคุณกินข้าวเช้าเสร็จไม่เกินเก้าโมงเช้า การเผาผลาญไขมันของร่างกายคุณจะดีทั้งวันเลย ไขมันลดทำให้คุณผอมง่ายนั่นเอง มื้อกลางวันต้องเน้นสารอาหารอื่นๆ เช่น โปรตีนก็จะทำให้เราลดน้ำหนักได้ง่ายขึ้น มื้อเย็นกินให้น้อยให้เสร็จก่อนหนึ่งทุ่ม ก็ไม่อ้วนแล้วครับ ข้อที่สองกินข้าวเช้าให้เยอะ ถ้าคุณไม่กินข้าวเช้าหรือกินน้อยเกินไป ร่างกายก็จะปรับตัวด้วยการเผาผลาญไขมันลดลง เคล็ดลับที่สามกินเนื้อสัตว์เยอะๆ เพราะว่าการเผาผลาญไขมันต้องเกิดจากการทำงานร่วมกันของแป้งกับโปรตีนในร่างกายให้มากพอ ถ้าเกิดคุณกินเนื้อสัตว์น้อยเกินไปก็จะทำให้คุณอ้วนได้ง่ายเลยนะครับ ข้อที่สี่ข้อสำคัญเลยนะครับ ข้อนี้อย่ากินน้ำเย็นหรือน้ำแข็งน้ำเต้าหู้ตอนเช้า เพราะจะทำให้การเผาผลาญไขมันของคุณในร่างกายทำได้ไม่ดี ก็จะทำให้อ้วนลงพุงได้ง่าย ๆ มากเลยนะครับ รู้เคล็ดลับกันแล้วก็อย่าลืมเอาไปใช้กันดู เป็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้นะครับ สุขภาพดีชีวิตดี อารมณ์ดี หมอพี่บอย สวัสดีครับ